สวัสดีครับ สวัสดีแล้วก็สบายดีพี่น้องปองป้ายเมื่อสุขทุกคนมาพอกันนี่แหละพี่น้องกับ อี พี นี่พิเศษน้อยหนึงเนาะหลังจากเฮาบ่ได้เรียกฉันเพลงมาก็นานเลยพี่น้องเป็นปีแล้วถือว่าหลายฟ้าหลายปีก็ว่าได้มื้อนี้เฮาบังเอิญได้ไปเจอเพลงหนึ่งกับกลุ่มยูทูบเบอร์เนาะดังแถวลาวเฮาก็ว่าได้คือกลุ่ม เผิ่งอากอยดรีมเก้าล้านแล้วก็คำซีบ้านพินเนาะคือเพิ่นปล่อยเพลงใหม่พี่น้องเฮามีโอกาสได้ไปเมืองเพลงนี่เนาะเพลงมันสนุก มีแบบโจ๊ะมีแบบแนวน่ารักกุ๊กกิ๊กน้อยหนึงเฮาก็เลยเออเพลงนี่มันม่วนและมันได้เลยพี่น้องเฮาก็เลยจะได้โอกาสจะมา reaction ให้ทุกคนได้ฟังนำกันเนาะเพราะว่าเพลงนี้มีโอกาสดังแน่นอน เพลงนี้เป็นเพลงของเผิ่งอากอยมีชื่อเพลงว่าไสว่าบ่มีผัวเนาะเผิ่งอากอยฮ้องกับ Yo dvk เนาะอยู่ใน เอ็ม วี นี่ก็มีบ่าวดีมมีอากอย มีโยแล้วก็มีอานิตาเนาะเพลงพี่น้องปะเพลงสิม่วนขนาดใดหรือว่าให้ภาพพี่น้องเหมือนกันเพลงนี้เฮารับประกันว่าม่วนไปไปเหมือนกันพี่น้องไป
ใส่ว่าบ่มีผัวหัวอ้ายคือแตกเป็นหยังบ่บอกแต่แรกสิเข้ามาหลอกมาลวงกันหยัง
โย ขึ้นก่อน
จังแม่นว่าเป็นตาซังกะด้อแท้น้อล่าเอ้ยโคตรเจ็บปวดเลยมันแสบเข้าไปถึงสวงบ่น่าเลยบ่น่าไปหลงกลลวงของคนหลายใจ
ไปนี่มีโจไปนี่นะโยโย
มื้อนี้คือเป็นสีเงาเงามันอยากสิเมามันอยากสิยก
จังหวะนี่เต้น <laughs> รถแห่ก็ได้เด้อพี่น้อง
จัดจักสองสามโบกอยากออกไปโยกนำหมู่จักที ก็เลยโทรไปชวนหมู่ว่าไปบ่สู่กินเหล้านำกัน ออกไปลิ้นกินให้เมามันมาม่วนสร้างสรรค์นำกันแหน่ติ
ไปไป
แล้วพอแต่ไปฮอดฮ้านสาวโต๊ะข้างข้างเขาก็ยิ้มหวานใส่อ้ายเข้าไปทักทายจนบอกว่าบ่มีผัว
โอ้ โอ้สามหนุ่มสามมุม
ใส่ว่าบ่มีผัวหัวอ้ายคือแตกเป็นหยังบ่บอกแต่แรกสิเข้ามาหลอกมาลวงกันหยัง
<laughs> หัวอ้ายคือแตกใส่ว่าบ่มีผัว
จังแม่นว่าเป็นตาซังกะด้อแท้น้อล่าเอ้ยโคตรเจ็บปวดเลยมันแสบเข้าไปถึงสวง
อืมผู้สาวมาร้านเรา
บ่น่าเลยบ่น่าไปหลงกลลวงของคนหลายใจ
ไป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  <laughs> มีจังหวะเนี่ยนะ
เจ้าคือมาเฮ็ดคักแท้น้อมาตั๋วมาล่อให้อ้ายนั้นมัก
อากอยเสียงดีนะอากอยเนี่ย
บัดว่าอ้ายสิเอาคักคักเฮ็ดให้อ้ายเสียหลักจนบ่ทันตั้งตัวสิมาตั๋วกันเฮ็ดหยังว่าเจ้านั้นยังบ่ทันได้มีผัวเฮ็ดให้อ้ายนั้นสั่นไปทั้งตัวก็ญ้อนว่าผัวของเจ้านั้นมา
พอเราได้รีแอคชั่นเพลงเพิ่นมาเพลงหนึ่งแล้วฟังมาเรื่อยๆม่วน
แล้วพอแต่ไปฮอดฮ้านพวกเจ้าน่ะก็พากันยิ้มหวานใส่อ้ายก็ไปทักทาย
จบ
เจ้านั้นบอกว่าบ่มีผัว
ใส่ว่าบ่มีผัวหัวอ้ายคือแต่เป็นหยังบ่บอกแต่แรกสิเข้ามาหลอกมาลวงกันหยัง จั่งแม่นว่าเป็นตาซังกะด้อแท้น้อล่าเอ๋ยโคตรเจ็บปวดเลยมันแสบเข้าไปถึงทรวง บ่น่าเลยบ่น่าไปหลงกลลวงของคนหลายใจ บ่น่ามาตั๋วกันเลยน้อง บ่น่ามาตั๋วกันเลยน้อง
มีจังหวะโจโจนี่นำนี่พี่น้อง
เจ้ามีเจ้าของเป็นหยังคือบ่บอกพี่ อ้ายบ่เข้าใจเป็นหยังคือเฮ็ดแบบนี้ เจ้าตั๋วอ้ายว่าบ่มีผัวหน้ามืดตามัวมาเห็นเจ้ายิ้มใส่ เฮ็ดอ้ายหลงใหลจนบ่ทันตั้งตัว สุดท้ายมีผัวมาตั๋วอ้าย
ผัวเข้ามาข้างหลังแล้ว
มาตั๋วอ้าย
บ่าวหลังคือบ่าวน้อยใช่ไหม
แล้วพอแต่ไปฮอดฮ้านพวกเจ้าน่ะก็พากันยิ้มหวานใส่อ้ายก็ไปทักทาย เจ้าบอกว่าบ่มีผัว
เฮ้ยลันอีเกิดรอตัวใหญ่คือประ
หึ
เฮ้ย มันบ่แม่น เป็นหยังบ่บอกแต่แรกสิเข้ามาหลอกมาลวงกันหยัง จั่งแม่นว่าเป็นตาซังกะด้อแท้น้อล่าเอ๋ยโคตรเจ็บปวดเลยมันแสบเข้าไปถึงทรวง
มือกลอง
บ่น่าเลยบ่น่าไปหลงกลลวงของคนหลายใจ
อ่อยโดน
อากอ ยมีผัวแล้วมาตัวเฮาเฮ็ดหยัง
อากอย
อีป๊อบว่าตายโลหัวเฮาแตกเมื่อกับหมู่เฮาตาย
เฮ้ยแล้วอีเกิดรอ
ว้ายมีผัวแล้วมาตัวอาย
แน่ๆนะบู
ตาย อากอย
เกิดรอนำอีตัวกันมา
มีเลือดสุดท้ายทุกคน อ่ะ เพลงก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยพี่น้อง เพลงมันจะมีแนวแบบน่าฮัก อ่า กุ๊กกิ๊ก มีหมอลำนำก็มีเนาะ มันไปจีบสาวแล้วเขามีผัวบ่บอก เพลงนี้ก็มี มีไอเดียนะ มีแนวมีตลกนำน้อยๆหนึ่งพี่น้อง เพลงนี้ปล่อยอยู่ช่องอากอยเนาะพี่น้องเนาะ ห้าชั่วโมงหมื่นกว่าวิวทั่วยอดวิวดีนะเพลงนี้เนาะ อ่ะ ฟังเพลงแล้วม่วนบ่ม่วนจังไดก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้เฮาในเด้อพี่น้องเด้อเนาะ อ่ะ จังไดเฮาขอตัวลาไปแล้วสบายดีแล้วก็สวัสดีพี่น้องทุกคนสบายดีครับ